สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ดี เจ ไอ Product Specialist จาก ดี เจ ไอ สาขา Fashion Island Coaching This Week วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Pocket สาม เวลาไลฟ์สด Facebook ผ่านโปรแกรม โอ บี เอส เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธีการตั้งค่ายังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ Setting Pocket สาม กับโปรแกรม โอ บี เอส สำหรับการไลฟ์สดผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ จะมีวิธีการ Setting ยังไงบ้าง ไปชมคลิปนี้กันค่ะ และอุปกรณ์ที่ต้องมีเลยก็คือ Pocket สาม นั่นเองค่ะ และสายการเชื่อมต่ออย่าง ยู เอส บี Type C หากคอมพิวเตอร์ใครไม่มี Type C ก็สามารถใช้ ยู เอส บี Type A to Type C ได้ค่ะ อันดับแรกเราจะมาติดตั้ง Pocket สาม กับตัว Mini Handle และ Tripod กันก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะมาเสียบสาย ยู เอส บี ที่หลัง Pocket สาม แบบนี้ค่ะ และ ยู เอส บี อีกด้านก็จะเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งกล้อง Pocket สาม เรียบร้อยแล้วก็จะทำการเปิดเครื่อง แล้วก็เลือกที่เมนูเว็บแคมแบบนี้ค่ะ มาต่อกันที่โปรแกรม โอ บี เอส กันบ้างนะคะ เราจะทำการเพิ่มกล้องเข้าไปโดยกดไปที่เมนูบวกด้านล่างตรงนี้นะคะ เลือกเมนูวิดีโอ Capture Device จะทำการเปลี่ยนชื่อเพื่อง่ายต่อการเลือกตัวกล้องก็ได้นะคะ ในคลิปเราจะตั้งชื่อเป็น Pocket สาม ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกกล้องที่เรามีตรงเมนูตรงนี้ หากมีกล้องหลายตัวก็สามารถเลือกกล้องที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคค่ะ ตัวกล้องที่เราเพิ่มไปก็จะขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถปรับสัดส่วนของกล้องได้ตามใจชอบได้เลย อย่างในคลิปจะปรับสัดส่วนเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับใส่ artwork เราก็จะเว้นที่ด้านข้างไว้สำหรับ artwork แบบนี้ค่ะ และถ้า artwork และวิดีโอของเราทับซ้อนกันแบบในคลิป ก็สามารถเลือก layer และกล้องของ artwork ขึ้นลงเพื่อให้มันซ้อนทับกันสวยงามมากขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาเราจะมา setting Key Stream กันค่ะ วิธีการ setting นะคะ เลือกไปที่หัวข้อ Setting ตรงมุมขวาด้านล่าง เสร็จแล้วเลือกไปที่หัวข้อ Stream เลือกช่องทางการไลฟ์ Facebook แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่ Key Stream ตรงช่องด้านล่างตรงนี้ค่ะ โดยที่ Key Stream ของเราจะอยู่หน้า Facebook ของเราค่ะ มากันที่ Facebook กันนะคะ กดไปที่หัวข้อวิดีโอถ่ายทอดสด ก็จะขึ้นหน้า Setting การถ่ายทอดสดแบบนี้ค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นการตั้งค่าการไลฟ์ ถัดมาเราจะมาเลือกหัวข้อการถ่ายทอดสดค่ะ กดเริ่มถ่ายทอดสดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ในหัวข้อการสร้างวิดีโอถ่ายทอดสดซ้ายมือ เราจะมาเริ่มกันที่เชื่อมต่อแหล่งที่มาของวิดีโอกันค่ะ ในหัวข้อนี้จะมีเว็บแคมแล้วก็ซอฟต์แวร์ stream ให้เลือกเป็นซอฟต์แวร์ stream และมาคัดลอก keystream ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แนะนำให้ reset keystream ให้เรียบร้อย แล้วค่อยกดคัดลอก keystream ตรงนี้เข้าไปวางในโปรแกรม โอ บี เอส ของเราก่อนหน้านี้ได้เลย เมื่อทำการคัดลอกเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ถัดมาในหัวข้อเพิ่มรายละเอียดการโพสต์นะคะ กดไปที่หัวข้อช่องวิดีโอถ่ายทอดสดของคุณเกี่ยวกับอะไร เสร็จแล้วตั้งชื่อวิดีโอและคำอธิบายให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ status ทางด้านซ้ายมือ หัวข้อการเพิ่มรายละเอียดการโพสต์ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ค่ะ ส่วนหัวข้อแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ ก็มากด Start Stream ที่โปรแกรม โอ บี เอส ได้เลยนะคะ กลับมาที่หน้า Facebook ในการสร้างวิดีโอไลฟ์สดของเรานะคะ สถานะของแหล่งที่มาของวิดีโอก็จะขึ้นสถานะติ๊กถูกแบบนี้ค่ะ เมื่อ setting ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดเริ่มไลฟ์สดได้เลยค่ะ